อึงเออนริลซีอันเจ็ดสิบบาทจำแนงนอจำแนงจำแนงเยอะกว่าผมสิบบาทเยอะอายุฉันสิบบาทสิบาทหมดสิบบาทใช่ทำไมถ้าพูดป็นข่าวนี่สองพันสี่ครับดคอล cái <laughs> gì cái gì cũng có chuyện đó chuyện công việc công việc công việc อยู่ปาเยี่ไหรอก็ช่วยไดจนตัเอนเที่ยวในเกระไปหมดเลยแล้วก็ไปดูป่าซามฮะแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำพองนะป่อซม่น้ำพองไม่น้องเดินเลยละป่ คนที่ขอนแก่นเครืองดเวย